สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูกล้วยเบรคแตกสูตรทำกินเองแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของกล้วยน้ำว้านะคะ ส่วนกล้วยน้ำว้าที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้กล้วยที่ไม่สุกหรือว่างอมจนเกินไปค่ะ อันนี้เป็นกล้วยที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ผิวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื้อข้างในยังแข็งอยู่เลยนะคะ จากนั้นนำมาปอกเปลือกนะคะ เราจะเหลือเปลือกไว้ติดลูกนิดนึงนะคะ เวลาจับจะได้ไม่ลื่นนะคะ จากนั้นเราจะใช้ที่ขูดมะละกอนะคะ ขูดบางๆเลยค่ะ ขูดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็ทิ้งไปค่ะ เพราะว่าขูดไม่ได้นะคะ ก็ขูดลูกต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟค่อนอ่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะเช็คดูน้ำมันนะคะนำกล้วยลงไปทอด1ชิ้นก่อนค่ะ น้ำมันได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนำกล้วยลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะ ขั้นตอนนี้ หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้กล้วยจับกันเป็นก้อนค่ะ หลังจากที่เราทอดได้สักพักแล้วนะคะ กล้วยก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ รออีกแป๊บนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้กล้วยเบรคแตกของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะเหลืองประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตักขึ้นแรกๆยังไม่กรอบนะคะ รอสักพักนะคะ เขาก็จะกรอบดีเลยค่ะ แล้วค่อยแกะออกเป็นชิ้นๆนะคะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชิมดูแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ